สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิว เอ้ย ทดสอบ เออรีวิวก็ได้ อะไร แล้วแต่จะคิดนะคะนี้ ปากกา marker มีกลิ่น เราก็มีสามกลิ่นนะคะวันนี้ มีกลิ่นสตรอเบอรี่ กล้วย แคนตาลูป เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูแล้วกันเนาะ ขอโทษนะคะทำมือบังแล้วทำให้ใครมองไม่เห็น ขอหยิบกระดาษก่อนแป๊บนึง กลับมาแล้ว นี่ ก็วาดมานะคะ แต่วาดก็ไม่ค่อยสวยอะ่ะ เราจะมาเรียงกันว่าอันไหนคืออันไหน นี่ นี่กับอันนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ marker อยากให้อยู่ที่เดียวกันนะคะแต่ได้กิน นี่ก็แคนตาลูป marker นี่กล้วย marker อันนี้นะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปกันก่อน ก่อนที่เราไปอัดร่วมกับเพื่อนนะเออ จะเห็นนะคะของแฉ่งแฉง เป็นรายการของแฉ่งแฉงเลย ก็ใช้ชื่อเดียวกันแต่เป็นของแฉ่งแฉงนะคะ เพราะว่าคือแฉ่งแฉงอ่ะเขาเพิ่งสมัครนะคะ เขาเลยยังไม่มีช่องที่สามารถโพสได้ เขาก็เลยมาขอยืมช่องเราไป อ่า นี่นะคะ นี่นี่ให้ดูภาพนะคะ รู้สึกว่าแท่งนี้ค่ะของแฉ่งแฉงแท่งนี้ก็ความจริงนะของแฉ่งแฉงหมดเลย แต่เราซื้อต่อเขามาสองแท่ง สองแท่งนี้สตรอเบอรี่กับกล้วย เดี๋ยวแฉ่งแฉงวันนี้แฉ่งแฉงไม่มา ก็ไม่เป็นไร อ่า มาดูกันดีกว่า วันนี้เราจะมาลองใช้กัน มาดูกันนะคะ นี่นะคะอุ้ยพองโตไปนิดนึง อ่า สตรอเบอรี่ แคนตาลูป ตรงนี้มันไม่ค่อยเหมือนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันคือ อ่ากล้วย นี่นะคะ ก็น่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้ง ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร บางคนอาจจะได้เสียงเอออืมอ่าอืมอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เสียงมะเหมียวแจซันเรานั่นเอง แจซัน แจซันคะ ตัวที่เราเคยให้ดูไปตัวแรกนะคะ ที่มันเล่นอยู่ตอนถักยางมั้งตอนนั้น อันนั้นหมูหมูนะคะนี่แจซอน เป็นแฟนกันนั้นแจซอนเป็นผู้หญิงหมูหมูเป็นผู้ชาย นี่นะคะ นี่ ก็ เดี๋ยวเรามาเขียนให้ดู สักนิดเนาะเดี๋ยว มาเจอ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ลายมือเราก็ไม่ค่อยสวยหรอกเนาะ พอคลิปหลังอ่ะก่อนๆเราใช้น้องเขียนแล้วลายมือไม่สวยวันนี้น้องเขาไม่อยู่ก็เลยไม่เคยเขียนให้อ่ะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้ ถ้าใครดูไหมแล้วมันไม่โอเค ก็ อ่าเดี๋ยว มันแค่นี้มันจะน้อยไปไหมอะ อ่ะ งั้นก็ อืมอะไรเดีย ทำอะไรเดีย ให้ดูการบ้านก็ไม่ดีหรอกเนาะ คนดูเขามาดูใครเครียด งั้นเราหาของรีวิวสักอย่างดีกว่า โอ้ใช่เรามีปากกาลบได้นี่นะเราเอามารีวิวดีกว่า นี่นะคะปากกาลบได้ ลบได้จริงๆนะคะอันนี้คือเขาลบดีมาก ก็แท่งละห้าห้านะคะที่เราซื้อมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ซื้อมาจากร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปก็น่าจะมีนะคะ เขียนแล้วลบออกจริงๆค่ะอันนี้ ยอมรับเลยว่าของเขาดีจริง เนี่ยค่ะ นะคะไม่ตัดต่อนะคะ มันจะมีคราบดำๆนะคะเพราะว่าเราใช้มานานแล้วมันก็เลยเป็นแต่ถ้าเพิ่งใช้มันก็ยังไม่เป็นหรอกเราใช้มานานแล้วเปลี่ยนหมึกไปสามแท่งแล้วค่ะ จริงๆเปลี่ยนหมึกไปสามแท่งแล้ว มันก็แพงหน่อยนะคะหมึกอ่ะบางคนก็เลือกดีหน่อยหมึกแท่งละห้าสิบนะคะซื้อมาเป็นแบบ สามแท่งแต่อันนี้เราซื้อต่อเพื่อน ไม่เคยไปซื้ออะไรเองสักอย่างเลย <laughs> มา ถ้าใครอยู่ป ห้าอาจจะได้เรียนเล่มนี้นะ Let's go นี่ไม่ให้ดูชื่ออ่ะแค่นี้แหละค่ะต้องการให้ดูแค่นี้ ก็นะคะ ก็จะอะไรเดียว อืม อยากบอกอะไร บอกอยากบอกกับแฟนๆที่ติดตามนะคะ ก็มีคนเดียวแล้วเนาะ คือเราก็ไม่ค่อยมีใครดูรายการเราหรอกเพราะมันไร้สาระ ก็ไม่มีอะไรทำอะค่ะคำเล่นเล่น อยากจะบอกว่า นะคะ คนไหนติดตามก็ คนไหนที่กดติดตามเราคนแรกคนนั้นแหละที่จะได้ไป ก็สำหรับวันนี้